สวัสดีครับ ผม Kaning คาราเมล เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะ <laughs> วันนี้จะพาทุกคนไป แซ่บๆ ไปดูว่าเราจะพาไปไหนนะครับ
Kaning คาราเมล
วันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนมาจวกจวกกันนะคะผม วันนี้เป็นเมนูอะไร ทุกคนคิดสิเมนูอะไรเมนูอะไรหน้าร้อนแบบนี้อะ เราก็ต้องกินอะไรที่มัน แซ่บๆ นั่นก็คือ แจ่วมะนาว มาฮะ อุปกรณ์ของเราก็มี นี่ แจ่วมะนาวเราก็ต้องมีมะนาวถูกไหมอันนี้ก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เลือกลูกที่มันแบบเปลือกบางๆนะคะ มันก็จะ เพิ่มความไม่ขม <laughs> เราพูดว่าต้องลดความไม่ขมลงไปนะคะ แล้วเราก็จะมีหอมแดง ซึ่งปกติเขาก็จะไม่ใส่กัน แต่ว่าวันนี้นิ้งจะใส่นะคะ ด้วยความที่มันเป็น แจ่วนะคะ ชูรส พริกป่น นี่ อันนี้คืออะไร คืออะไรอยู่ในถุงเนี่ย คืออะไรวะ อ๋อ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วนะครับผม แล้วอันนี้ก็จะเป็นน้ำตาล น้ำปลา ปิดไว้ก่อน น้ำปลานะครับผม ทันไหม ไม่ทัน โอเค แล้วก็เตรียมอุปกรณ์มาพร้อมแล้ว เราก็จะมาเริ่มทำกันเลย
โอ้โหไว้ข้างล่างดีกว่า ทำไมกล้องมันเอียงๆ ขออภัยในความเอียงของกล้องนะฮะ โอเค เป็นชิ้นเล็กๆ เออ เดี๋ยวเราไปหั่นต่อให้เสร็จก่อนนะครับ
โอเคเราหั่นเสร็จแล้วนะคะ
แล้วเจอกัน
อันนี้ก็หั่นไปแค่2ลูกนะ อีก2ลูกเก็บไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเด็กสกินไม่หมด ต่อไปหั่นหอมจ้า หั่นไกลๆอย่าเสียบตา นี่หนอนี่หนอ นิดเดียวพอครึ่งหัวพอ ซอยรวดใส่รวด เรียบร้อย โอเค เสร็จแล้ว ปรุงจ้า ก่อนอื่นเราต้องใส่น้ำปลาเข้าไปก่อนนะฮะ สัก2ช้อน น้ำตาลหน่อยจ้า น้ำตาลหมดนี่เลย ชูรสหน่อยครับผม ชูรส ผงนัวนะจ๊ะผงนัว พริกป่นอันนี้ต้องระวังเข้าตานะจ๊ะ นิดหน่อยนะจ๊ะเพราะว่ากินเผ็ดไม่ได้มาก พริกแม่ทำ อย่างเผ็ด โอเค คนจ้า ต่อไปเราใส่ข้าวคั่วค่ะ ด้วย ใส่ไปเลย ข้าวคั่วนี้แม่ก็ทำ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม มันจะเป็นเหนียวเหนียวอ่ะ นี่ น่ากินสุด แล้วก็ ใส่หมดทั้งจานเลย ว้าว จุ๊จ้า จุ๊ๆนะครับผม นี่นะ โอ้ น่ากิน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  ไปกินกันเลยดีกว่า อันนี้แบบไม่ใส่น้ำปลาร้านะ ถ้าใส่น้ำปลาร้าคงจะนัวมากกว่านี้ทุกคน นี่ นี่ จวดจวดจ้า จวดจวดนะคะผม เสร็จแล้วก็กินนะฮะ เดี๋ยวชิมก่อน มันต้องแบบ นี้ น้ำไม่เยอะอย่างนี้ ชิมนะ แซ่บ อู้แซ่บผัก อีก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  กินด้วยกันจ้า กินด้วยกันนะครับผม ว้าว ต้องกินกับน้ำนะเยอะเยอะอย่างนี้ เดี๋ยวจะกินคำใหญ่เลย มา เปรี้ยว เจ็บ กินตัว เปรี้ยวแบบสะดุ้งอ่ะ ทำเป็นชายตอนนี้ก็คือ ไม่ได้แล้วนะทุกคน เปรี้ยว กล้องก็ยังคงเอียงๆ ไม่เป็นไร <laughs> มา เดี๋ยวเรามากินคำสุดท้ายกันดีกว่า จะกินแบบหมดช้อนทีเดียว นี่ หมดแล้วนะ อันนี้คำสุดท้ายแล้ว มา เปรี้ยว โอ้ย เปรี้ยว โอเค หมดแล้ว แซ่บ แซ่บมาก หลังจากที่เราจี๊ดจ๊าดกันมาแล้วนะคะ กินน้ำก่อน แซ่บ แซ่บมาก อร่อยมาก จะ เสร็จอันนี้แล้วจะไปกินต่อนะฮะ สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใคร ต้องพูดว่าสำหรับวันนี้นะฮะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ การทำแจ่วมะนาวนะคะกินบ่อยๆมันก็ไม่ดีนะคะ เพราะว่ามันแพงนะคะมะนาว <laughs> นี่ก็ยังไม่รู้เลย ถ้าเกิดแม่มาดูก็คือ จะว่าไหมเอามะนาวมากินอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่เป็นไร ก็เราก็กินหมดนะฮะ <laughs> ถ้าเราทำแล้วเรากินหมดเราก็จะไม่โดนด่า <laughs> แต่ถ้าเราทำแล้วเรากินไม่หมด <laughs> เราโดนแน่ <laughs> เป็นไรเนี่ย <coughs> สำหรับวันนี้ก็ เอาไปลองทำดูได้นะคะ อุปกรณ์ก็มีไม่มากเหมือนกัน เหมือนอันที่แล้วเลย แต่วันนี้นะฮะ ผมก็มาในมาดแบบชายๆ แต่ตอนนี้กลายเป็นกระเทยเรียบร้อยแล้วนะฮะผม <laughs> แซ่บแซ่บนัว ต้องเอาไปทำดู คืออันนี้ไม่มีปลาร้านะ แต่ว่า ความรู้สึกคือโอ้โห ยังติดอยู่ที่ปลายลิ้นอยากกินอีกเลย เปรี้ยวปากโอเค สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตาม Kaning คาราเมลด้วยนะคะผม ไปแล้วนะคะ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ